โอเคสวัสดีทุกคน วันนี้ วันนี้ผมมาลอง test ไมค์เสียบผ่านโทรศัพท์เอานะทุกคน รอบทุกรอบรอบก่อนอะผมจะลองใส่บลูทูธอัดแยก อัดแยกนะทุกคน แต่รอบนี้ลองมาอัดใส่ไมค์แล้วก็เสียบอัดเข้าโทรศัพท์เอานะทุกคน เพราะว่าอัดจากบลูทูธแล้วมันอัดจากบลูทูธแล้วมันตัดเสียงผมเกินไป แล้วมันไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง มันจะได้ยินแต่เสียงผมเลย ก็เมื่อวานไปเกณฑ์ทหารมา อืม แล้วจับได้ใบดำนะทุกคน เย้ แล้วก็นี่โดนโดนนกตัวแสบขี้ใส่ เดี๋ยวไม่มีเวลาไปล้างไงทุกคน เดี๋ยวจะหาเวลาไปล้างเร็วๆนี้แหละ ก็จริงๆเคยอัดไปหลายคลิปแล้ว แต่ใหม่ใหม่ใหม่ผมไม่มี ผมยังผมยังไม่ได้ซื้ออะแดปมาใส่ ก็เลยมาลอง test ใส่ไมค์โทรศัพท์สาย Small Talk ดูก่อนนะทุกคน ว่าถ้า work ไหม ถ้า work ผมก็จะใช้แบบนี้ไปก่อน เพราะว่าอะแดปอะมันก็แพงอยู่นะทุกคน แต่ก็พอหาได้อยู่ เพราะว่าผมมีน้องเขาจะขายให้ วันนี้วันเสาร์ถนนโล่งนะทุกคน เอ่อ คลิปที่แล้วผมอัดอ่ะ ผมก็จะพูดว่ารถมันติดอ่ะ แบบเยอะมากเลย เพราะว่ารถแม่งโคตรติดอ่ะ รถออกซอยทุกคน ขับรถตอนเช้าๆแล้วได้ซิ่งๆหน่อยอ่ะ มันมันแบบดีมากเลย ก่อนพี่จะเร่งเครื่องแซงให้ผม ผมก็ต้องมาต่อท้าย เอ็ม จี เออรถมันตดจังวะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะ เออ ตกหลุม <coughs> เออขอไปหน่อยครับ ขอไปหน่อยครับ โอ้ตรงเนี้ยผมอยากเทโค้งมากเลยทุกคน แต่แบบ ยางของผมมันไม่ดีอะ ไปก่อนเลยพี่วินไปก่อนเลย โอเค โอ้ย ไฟเขียวพอดีเลย โอ้ยมาอย่างไวอ่ะวันเนี้ยน่าจะออกสายๆหน่อยปะ ถึงไวเกิน ตอนแรกตรงนี้ไอ้เนี่ยติดไว้ติดไว้มาจับกล้องโทรศัพท์ให้ทุกคนดูอะ แต่หลุดไปแล้วผมเอาไปห้อยของไง โอเคครับถึงแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะผมมาเทสไมค์ให้ทุกคนฟัง ว่าเสียง มันโอเคไหม จะได้ลงคลิปให้ทุกคนดูสักที ว่าเคยทำคลิปตะโกนใส่ให้มันใส่ใน GoPro แล้วอะเจ็บคอทุกคน เออแล้วเสียงก็ไม่ได้ดีขึ้นด้วย ก็นั่นแหละ ตามยถากรรมผมว่าอาจใส่ไมค์หูฟัง ใช้ไปก่อน อ๋อ
Just need somebody to make me feel not lonely. Last night ถ้าเธอเหงา you can call me girl yeah. ฉันยังอยู่ที่เดิม
โอเค เจอกันครับ
แค่ชวนมาเหงากันไม่ได้ชวนมาเอากันถ้าอยากเที่ยว hang out กันมัน